ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ พรานบุญ ผู้เป็นพรานที่มีความเก่งกาจ สามารถไปมาได้แม้ในกระทั่งในป่าหิมพานต์ พ่อท่านเขียวกิติคุโน ท่านเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความสำคัญของเรื่องหน้ากากพรานบุญว่า ไม่มีการค้าใดหรือทำสิ่งใดได้ผลตอบแทนมากกว่าพรานบุญ เพราะพรานบุญจับนางมโนราได้เพียงนางเดียว เช้ารุ่งขึ้นก็ได้รับบำเหน็จจากกษัตริย์ ครองเมืองหนึ่งเมืองพร้อมทั้งสมบัติและบริวารมากมาย แม้ในการละเล่นมโนราของภาคใต้ เมื่อถึงเวลาพรานบุญออกมาแสดง ก็จะเรียกเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขจากผู้ชมได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทุกเพศ ทุกวัย ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะแสดงกี่ครั้งก็ตาม ในส่วนของเรื่องอาถรรพ์ ทางภาคใต้นั้นมักจะทำหน้ากากพานอันเล็กๆพกติดตัวไว้เสมอ ของเดิมโดยมากแกะด้วยไม้ยอป่า ในตำรับที่พ่อท่านเขียวได้เรียนมานั้น ไม่กำหนดวัสดุชัดเจน แต่สิ่งสำคัญต้องทำหน้ากากพานเป็นสีทองเท่านั้น ดีทางด้านเมตตา ทำมาค้าขาย เรียกคนเป็นที่รักของคนหมู่มากไม่มีใครเกลียด ยังสามารถกันคุณไสยและขับไล่ออกไปได้ ไม่ว่าจะถูกกระทำมาด้วยอาคมหรือภูตวิญญาณ ใช้บูชาประจำบ้านเรือนร้านค้า เรียกลาภเรียกคน หากมีหน้าพานไว้กับตัว การกระทำต่างๆรวมถึงป้องกันลมเพลมพัดได้อีกด้วย เคยทำพิธีเชิญพานบุญ โดยศิษย์ฆราวาสของพ่อท่านเขียว ศิษย์ท่านนี้ได้เรียนวิชากับท่านอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยด้วย สาเหตุเพราะมีสิ่งรบกวนท่านอาจารย์ทอง ด้วยท่านอาจารย์สูงวัยและมีพรรษามากแล้ว ประกอบกับท่านอาพาธในช่วงเวลานั้นต้องพักผ่อนให้มากและงดปลุกเสก วัตถุมงคลต่างๆ แมลงปออาถรรพ์ที่โด่งดัง ของวัดสำเภาเชย ที่ท่านเคยไปปลุกเสกจำนวนมากนับพัน เหล่านั้นมารบกวนท่านด้วยการทำเสียงมาจากด้านต่างๆ ซ้ายบ้าง ขวาบ้าง เสมอทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ท่านไม่สามารถจำวัดได้ ส่งเสียงรบกวนเหมือนธรรมชาติของแมลงมีจำนวนมาก น่ารำคาญ ท่านอาจารย์ทอง ท่านว่า วิชาหน้าพานมโนรานี้แก้ให้ท่านได้ ท่านจึงมอบหมายให้เชิญพานบุญตามตำรา ในชั้นแรก ศิษย์ฆราวาสจะไม่ยอมทำพิธีดังกล่าวถวายท่าน ด้วยเห็นว่าท่านเป็นอาจารย์ระดับแนวหน้าของประเทศไทย ตัวศิษย์ฆราวาสเองจะทำได้ผลหรือไม่ แต่ท่านก็ยังยืนยันที่จะทำให้วิชาพานดังกล่าว โดยท่านจะคอยกำกับอยู่ด้วย ศิษย์ฆราวาสท่านนั้นจึงตกลงทำวิชาถวาย และได้ใช้หน้าพานบุญขนาดบูชา ตั้งพานครูพร้อมธูปเทียน อ่านโองการเชิญพานบุญที่วัดสำเภาเชย อำเภอปานาเละ จังหวัดนราธิวาส โดยศิษย์ฆราวาสซึ่งเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เขียว และท่านอาจารย์ทอง เพื่อขับไล่แมลงปออันเกิดจากวิชาปลุกเสกด้วยธาตุจนมีตัวตน แต่ผู้ที่นำไปบูชา ไม่บูชาดูแลให้ดี ละเลยไม่สนใจ แมลงปอเหล่านั้นมีตัวตนแล้วด้วยธาตุจึงย้อนกลับมารบกวนผู้ปลุกเสก ถือว่าเป็นเจ้าของเดิม คืออาจารย์ทองผู้ให้กำเนิด ในขณะที่ทำพิธีเชิญพานบุญ ท่านอาจารย์ทอง ท่านเล่าหลังจากเสร็จพิธีแล้วว่า เห็นพานบุญเต็มตัวไล่ลำไปมาสวยงาม อยู่ในพิธี แมลงปอที่รบกวนท่านจำนวนมากนั้น กลัวพานบุญ และถูกพานบุญจับได้ แต่ในส่วนของตาเนื้อของผู้ที่เฝ้าดูอยู่ เห็นน้ำตาเทียนที่ไหลลงบนใบพลู เป็นรูปแมลงปอที่น่าอัศจรรย์ ท่านอาจารย์ทองท่านว่า ยังไม่หมดเสียทีเดียว จึงทำให้ทำพิธีอีกครั้งในวันถัดมา จนสิ่งรบกวนเหล่านั้นลดลงจนเหลือน้อย และไม่มารบกวนท่านอีก ท่านอาจารย์ทอง วัดสำเภาเชย พ่อท่านสุข วัดตุยง หลวงปู่สุระ วัดหน้าถ้ำ จังหวัดยะลา และพ่อท่านเขียวกิติคุณโนวัดห้วยเงาะ เป็นสหธรรมิกกัน ร่วมสังฆกรรม และพุทธาภิเษกร่วมกันเสมอ หากมีพิธีกรรมในเขตนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่